จะได้กำเดานี่
<laughs>
ป๋องปา
จะโดยเด้อจะโดยเด้อ
จะโดยเด้อ โอ้นาฬิกรว่าซั่นนี่นะ <laughs> คิดว่าไผซะดอก หัวหน้าแก๊งบ่
อืม
จะได้กำเดา กินข้าวกับหยังกินข้าวกับป๋องปา
เด้อ
กินนะแม่ จับให้
อืม
บ่ต้องดมนะเออจับโลดให้เจ้า
อืม
จะได้จะได้จะได้
กิน เออเว้าภาษาพวกเจ้าเด้อแล้วก็แปลนำแปลนำเด้อนาฬิกร
อืมโดย
เออ
สั่งเสียงยาว จ้าอะไรเนี่ย
จะได้เยอะ
จะได้ต่อกันเรา
จะได้กับปงปลา
กินข้าวกับอีหยัง
จะได้กับปงปลา จะได้แหละ จะได้เด้อท่านผู้ชม
ก็มานั่งเรียนมาลองตัว
อะไรน่ะ อ่ะเมื่อยอ่ะ
เพื่อนเพื่อนนี่เขาเดียวมันได้เดี๋ยว
อ่ะกินกินกิน
เตียงน้องเนยเดี๋ยวจำน้องเนยเลยลินดาโทษน้องเนยลินดา
จะได้กับปงปลา อันบุญอันบุญเอา
อีเตียงไหนเอามาอีเอ็ดอีเอ็ดเอ็ดถึงจะเพื่อให้เตียงอ่ะ
ให้ไหนจ้า จะได้ ดู
กินข้าวซาโบคำ
อ่ะเอาไปเอาไปมันน่ะ
โอ้
บ้าจะไม่หาวหนึ่งป้องกันสั่ง บ้าจะไม่หาวหนึ่ง มีห้ามีห้า
โอ้ย
อันโป้เสียชา
โดนจ้า
อะไร
จ้าละ
ไม่ตาดิ ไหนตอนเดินด้วยนะ ต้นหลด
ฮ่าฮ่าเรื่องกับคือ
จ้าจ้า
อะไรเนี่ย
อืมจ้าคือ
จ้าเด้อ
ให้แหละ
ปลาจ้าไหน
ให้อื่นก็เมียนตาอัน
เออน่ะจ้า
ลือนายมันก็เมียนตา
เนี่ย
อายไปเลยเนาะ
แล้วอันก็กินเยตโรเนี่ยจะเรา
อร่อยสิ
อันอันโลแต่อังกะจา
อันจ้าใช่
เออ
อันยาจาเด้อยังมีอันมาแทน
มันก็เหรอ อร่อยเหรออันน่ะก็โรจะแต่
ตุกติ๊กจะด้อย
จะทำยังก็ได้
ตุกติ๊กมันได้หันเดียว
ไม่ตกตุน
ตุกตุน ตุกตุนนะ
อืมทุกคน
เออกระตุกติ๊ก
กินข้าวเด้อ
น้ำกูเล่า
ไอ้บุญจานานานี่
แม่เขาโทรมาแล้ว
อร่อย เออ ทำแต่จะจ้าหนึ่งจ้านะอันพูดหน่อยจ้า
อืมแล้วเนี่ย ความร้อนแล้วก่อน
เว้านะแม่
รับมาเป็นเรา
ยาวสำนี
บ่เว้าภาษาพวกเจ้าเด้พากันเว้ากันแล้วก็แปลนำให้ลินดาแปลก็ได้
บอกกันก็แหละ เขายังโทรหาเราคันออกไปอ่ะ
นี่ไปกินยัง จะเอา
อ๋อ
จะดอยกับกันเด้อ
ยากระป๋องป้า
กินกับป๋องปา นั่นเราก็เรียกดูหมด
ปลากระป๋อง
เบื่อแต่เบื่อเบื่อตรงเลยเบื่อ
แล้วแต่
ปลากระป๋องเลยค่ะก็อยู่ตรงนั้น
ชุดละมั้ย
ไปไหนไปนะซื้อปลากระป๋องข้าว
งานไม่ได้เพื่อน
ก็ชูกินยังไม่อ่ะมันไม่ชอบหรอกรอจะเป็น
ตัวนะ
เอาชูกระตามไม่ได้เพิ่มเมื่อกี้เอาไปชูเอาเดือนยัง
เอาช่วยหมูก่อนทำไมช่วย
เอากระตาไว้ชูกระตาเลยกระตาเนี่ย
อืม
ตามมากับเพื่อน
งานไปดับไปต้อง
โอ้ยเดี๋ยวกูอาบาดอีก
อาบาด มันก็เอาจะเรา
อาบาดเนาะ
ไปเนี่ย
สาวงาม รีวิวสาวงาม
รีวิวทำไมฉัน ขายฉันเหรอเนี่ย
กินข้าวกับอีหยัง
กับเรนรวย
เออ จะดอยกับเรนรวย
จะเรากำเรนรวย จะเรากำเรนรวยเองเป็นโรยโรย
คำบุญไป
โรย
คำบุญไป เดือดตำรวย เด็กหอพัก อาหารของเด็กหอพัก ก็สิประมาณนี้เนาะ
อันไหนคือคือเกหอมเว้ย
น่ะ
นี่เด้อท่านผู้ชม
โอ้
นี่เด้อ
โว้แม่นย่างอันนี้
เขาจำเป็นโรย
ไข่ไก่
โอ้ไข่ไก่ ไข่ไก่เรนรวย
ปลากระป๋อง
กินเลยเด้อ
นี่ปลากระป๋องแซ่บ น่า ได้
โอ้
ให้เหมือนเพื่อน แล้วนะ
สาวลินดา
วางวางนี่ บาบางนาง
เอ็มอะเอ็ม
อร่อยมากเลยสุดยอด
เว็บเราหาจาเลยนายเนาะ จะปองป้าจะเดาเองเล่นรวย
จานเนี่ย
เล่นรวยก็จะเป็นธรรมดาได้หนุนลวกกันเนี่ยได้
คือเลยจะอ่อน คือลึกดอย
นี่เด้อ
โอ้
อันตัดตอน
อย่าเล่นกับมือฮับ
อันตาปาจะอันเบื่อ
เอ
Apa apa sih?
ไอ้สัตว์มันปนกันอร่อยกันมือกองก็มือกองในเตียงกูถกเด้
ก็ มันก็จะก๊อปเนาะ
มาคือก็ไปพระเจ้าเบ้
Kayak kan.
เบื่อ
เอ็เนี่ยเบื่อจริงกัน
Ada ada ada.
เอารถออกก่อน
เดี๋ยวมาลงเฟซ
ไหนก็
เออลงเลย